สวัสดีค่ะ ช่อง NORWAY Channel วิวทิวทัศน์นะคะ วันนี้มานั่งอยู่ ข้างทะเล สวยไหมคะ ข้างหลังมาดามสวยไหม สวยมากๆเลย วันนี้ไม่มีแดดฝนเริ่มจะไปปล่อยแล้วต้องรีบพูด <laughs> คลิปนี้อยากจะมาแนะนำตัวเองนะคะ คือช่อง NORWAY Channel ของเราเนี่ย เริ่มแรกจริงๆเนี่ยไม่ได้ชื่อช่อง NORWAY Channel วิวทิวทัศน์นะคะ ตอนแรกชื่อนกมาดามนอร์เวย์ค่ะ ทีนี้พอทำไปทำมาไม่กี่คลิปเกิดอาการอาย อับอายในชื่อตัวเองว่าเรียกตัวเองว่ามาดาม เพราะว่าถิ่นกำเนิดโดยแท้โดยตรงของเราเราเป็นเด็กเลี้ยงควาย <laughs> เราเป็นลูกชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์เติบโตมากับควายกับชาวนาอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เลยอายก็เลยมาคิดว่าอุ๊ยจะทำยังไงดีว่าอายปากตัวเองที่เรียกตัวเองว่ามาดาม เพราะว่าคำว่ามาดามนี่มันเหมือนกับแบบว่าคนมีตังคนร่ำรวยคนอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆเนี่ยเราเป็นคนธรรมดาเรา เราพูดค้าขาไม่ค่อยเป็นแล้วเราเราเป็น จะพูดว่าไงแล้วเป็นคนพื้นๆบ้านๆค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนช่องใหม่เป็น NORWAY Channel วิวทิวทัศน์ก็เออแต่ว่าก็ยังคงใช้คำว่ามาดามแทนตัวอยู่เหมือนเดิมค่ะ พอพูดไปพูดมา มันก็คุ้นกับมันก็เลยคุ้นเคย ทีนี้ช่องของเรานี่ก็จะให้ ด้านความคิดนะคะให้ให้แนวคิดให้ ประสบการณ์จากที่ผ่านมาโดยตรงของตัวเองแล้วก็จากเพื่อนๆจากคนรอบข้างจากที่เห็นจากที่ได้รู้ อ่าแล้วก็ถ่ายวิวของนอร์เวย์แล้วก็บอกเล่าเรื่องของประเทศนอร์เวย์ว่ามันเป็นมาแบบนี้ มันขนบธรรมเนียมเขาเป็นแบบนี้ ปฏิบัติตัวแบบนี้นะคะช่องของเราจะออกมาประมาณแนวนั้นมันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นว่า อ่าคลิปนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือผสมปนเปกันไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตามจริงมาดามก็อาจจะอยากจะโฟกัสไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งทีนี้ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราอยู่ที่นี่มันก็มีเรื่องราวหลากหลายที่จะเกิดขึ้นอ่าเราก็ปนกันไปเลยดีกว่าแต่ว่าก็ให้มันสัมพันธ์ให้มันเกี่ยวกันกับอ่าของประเทศนอร์เวย์อย่างเงี้ยแหละค่ะก็เลยแบบว่าปะปนกันไป ทั้งวิวทั้งเรื่องอ่าเตือนใจทั้งเรื่องข้อคิดทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีประมาณนั้นแหละค่ะอันนี้คลิปนี้ก็เป็นแนะนำตัวเองนะคะจริงๆแล้วดิฉันนี่ชื่ออุ้ยไม่อยากพูด <laughs> เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดก็แล้วกันค่ะอำเภอพนมไพรเนาะเป็นเด็กเลี้ยงควาย คิดถึงบ้านทุกวันค่ะไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนค่ะคลิปนี้เป็นไงคะ ก็ มาแนะนำให้ฟังมาแบบว่า แนะนำตัวเองให้พอคร่าวๆแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ